สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่ผมนะครับไทเกอร์เราอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปของผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับโปรแกรมตัวใหม่ที่อัปเดตฟีเจอร์ มาใหม่ล่าสุดนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยสำหรับโปรแกรมที่มีชื่อว่า GeforceExperience นะครับจากทาง NVIDIA ซึ่งได้ตัดของซึ่งไม่มี Shadow Play ต่อไปแล้วนะ จะเรียกว่า Shadow Play เหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่ซึ่งมันไม่มีแล้ว โอเคครับ อันดับแรกเลย ต้องขอแจ้งข่าวครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย NVIDIA เขาได้ทุ่มเงิน 2 ล้านนะครับแจกเกม Shadow Warrior สำหรับผู้ใช้งาน GeforceExperience ครับ เงื่อนไขก็คือ NVIDIA ทำการสุ่มแจกใช้งาน สุ่มแจกสำหรับผู้ใช้งาน GeforceExperience นะครับ ที่ได้ทำการลงทะเบียนกับทาง NVIDIA หลังจากนั้นให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้ง GeforceExperience เวอร์ชัน3.0 ถ้าหากคุณเป็นผู้โชคดีคุณจะรับ Shadow Warrior 2 ไปอย่างฟรีๆนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะไปแจ้งกันใน กลางๆนะครับ ก็ขอพูดก่อนเลยว่าหน้าจอของ GeforceExperience นี้ก็เหมือนเดิมเราติดตั้ง Login แต่ว่าจะติดตั้งได้ก็ต่อเมื่อเรามี NVIDIA GeForce GTX Series 650 Series GTX ขึ้นไปนะครับ 650 ขึ้นไปนะครับ เป็น 700 Series 600 Series 900 Series 1000 Series เล่นได้ใช้ได้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีเลยเราอยู่ในหน้า Home หน้า Home นี้ก็คือการ Optimize ก็คือปรับให้ ภาพนั้นสวยที่สุด ที่สเปคคอมเราจะไหวนะครับ อย่าง Battlefield เนี่ย มาแล้ว คือผมได้ทำการ Optimize ไปก็เขาจะบอกว่ามันมีเนี่ย Optimize เราเปิดอะไรมั่งนะครับ โอ้โห ขนาดนี้เลยใช่นะ ก็จะมีการบอกเล่าเนี่ย resolution scale แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง texture นะครับ ก็แล้วแต่เกมนะครับ ซึ่งมันจะมีเกมจะต้อง support นะครับ จะต้อง support กันและกัน แต่บางเกมเราก็สามารถที่จะปิด Optimize แล้วก็ไปปรับแต่งกันในเกมได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิด Optimize ผ่านทาง GeforceExperience เพราะว่า GeforceExperience นี้จะทำการ Optimize แบบขั้นเทพเลยนะครับ ซึ่งทำให้คอมเราเท่าที่จะทำไหวนะจ๊ะ เรามาดูในส่วนของ Driver กันบ้างนะครับ Driver เราใช้เวอร์ชัน3 นะครับ 373.06 นะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ 10 นะครับ เดือน 6 เอ้ย เดือน 10 วันที่ 6 นะครับ 2016 นะครับ แล้วก็มาดูฟีเจอร์ใหม่บ้างว่าเขาอัปเดตอะไรล่าสุดไปมั่งนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ตรงนี้เลย แล้วมาดูกันส่วนของ Account นะครับ Account แล้วก็สมัครปกตินะครับ ใช้ Account ของ Gmail Setting มาดู Setting กันบ้างครับ Setting อันแรก ที่ General General นี่จะบอก Spec Com นะครับ ว่าเราใช้ การ์ดจอเวอร์ชัน CPU RAM แล้วก็หน้า จอเรารองรับได้กี่เฮิร์ตซ์นะครับ บอกภาษาที่เราใช้บอก feature ที่เรารองรับนะครับ เราไม่ลองเรารองรับ การ stream ของเราผ่าน ไปทาง NVIDIA Shield แล้วก็แชร์นะครับ Gaming Moment แบบแชร์ลักษณะเกมแบบจังหวะ เขาเรียกว่าไง Funny Moment อะประมาณนั้นนะครับ หลายๆ moment อะอาจจะเป็น <laughs> เรียกว่าไงเดียก็ จำไม่ได้นะ แล้วก็มีเกม Optimize นะครับ ซึ่งเรา Optimize อะไรไปมั่งรองรับนะครับ เนี่ย ป้าป้าป้าโอ้ไม่มีโอ้นี่ไง700 600 500 400หรือสูงกว่านะครับ แล้วก็แต่ไม่รองรับ ผมไม่ได้รองรับVR นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนแชร์นี่ก็แชร์ ส่วน Double Update ที่ถามหรือเปล่า Account นะครับ ก็เป็นส่วนตัวไปเลยครับ เกม ลองค้นหา 8 เกมที่รองรับนะครับ อาจจะมีมากกว่า 8 เกม แต่ผมรองรับแค่ 8 เกม แล้วก็เช็คล่าสุด นะครับว่า 17 ชั่วโมงก่อน Shield เป็นการแบบ stream เกมสดนะครับ ทำนองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนของ setting ดีกว่า มาดูดีกว่ามาดูของ share your gadget gaming moment นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ การปรับแต่งของ Shadow Play นะครับ ซึ่งเรามาดูก่อนเลยว่า Instant Replay คืออะไรนะครับ Instant Replay คือการอัดเกมนั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดปิด อัปโหลด เซฟ แล้วก็ปรับแต่งเองนะครับ เราสามารถปรับแต่งreplay หลัง 5 นาทีสุดได้นะครับ กับ 10 นาที แล้วแต่เราจะชอบสูงสุดได้ 20 นาที กินทรัพยากรไป 7.5 กิกนะครับ ที่ 5 ทีพอ Quality นะครับ ก็คือให้ทางโปรแกรมนี้ปรับแต่งเอง เราจะเอาแบบ low medium high ตามใจเรา แล้วเราก็ custom เอง custom เองก็จะมาปรับอยู่ 3 อย่างก็คือ resolution frame rate แล้วก็ bit rate นะครับ bit rate ผมแนะนำให้เป็น 50 ไปเลยนะครับ frame rate อย่างที่รู้กันก็ 60 ไปเลย resolution ตามใจนะครับ ใครมีการ์ดจอโคตรพ่อโคตรแม่แรงก็ 4K ไปเลย หรือความชอบส่วนบุคคลนะจ๊ะ Record นะครับ การอัดนะครับก็เหมือนกันเมื่อกี้เลย ว่าเราได้ record ค้างไว้หรือเปล่า แล้วก็มาที่ Stream Game นะครับ stream สด broadcast นะครับ เรา stream ผ่านไหน ระดับไหนดี ไปที่ 700 พอนะครับ frame rate 60 ไม่กี่บิตวะ9บิตเต็มที่ไปเลยเพื่อน save Gallery นะครับ มาเราดูได้ว่าเราอัดอะไรบ้างนะครับ อยู่ที่ไหนแล้วก็ไมค์เนี่ยไมค์ก็เลือกเอาว่าเราจะ กดเพื่อพูดหรือพูดตลอดเวลาหรือปิดไมค์ไปเลยนะครับ หรือว่าจะ customize เองก็ได้ customize นี้จะเป็นการเลือก input ไมค์มานะครับ ว่าเราจะเอาไมค์ตัวไหน ถ้าเรามีไมค์2ตัวก็เลือกเอาว่าเราจะเอาไมค์ตัวไหน ผมใช้เป็นไมค์ตั้งโต๊ะมันมีไมค์ของผมมีไมค์ตั้งโต๊ะกับไมค์หูฟังนะครับ volume ก็เป็นเสียงพูดปกติ แล้วก็ boost ก็เหมือนเดิมนะครับดังกว่าเดิมแน่นอน มาดูที่วิดีโอ ที่ กล้องนะครับ แต่ผมไม่มีกล้องนะก็ผ่านนี้ไปมาดูที่การตั้งค่านะครับ Contact นี่ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับว่าเราเชื่อมต่อผ่านอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Twitch YouTube Google แล้วก็ Imgur นะครับ Overlay ก็คือการจัดตั้งปุ่มสถาการแสดงสถานะนะครับ จะมี Indicator นะครับ ก็คือ สิ่งที่เราพูดว่าเราอัดกันอยู่หรือเปล่า เออไม่ได้อัดหรือเปล่านะครับ เราจะปิดไปก็ได้นะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ดี ได้เปิดสิเพื่อนชิบหายแล้วผมปิดช่างมันเถอะผมก็ไปแก้ไขก็ได้ โอเคผม ปิดปุ๊บกดกดกดแล้วก็เปิดเหมือนเดิมแล้วก็การแสดง frame rate หรือ FPS FPS นั่นเองนะผมจะตั้งไว้ตรงไหน แล้วก็กล้องเราครับไม่ใช่กล้อง แล้วก็ viewer ก็คือคนดู ผ่านไป แล้วก็มาที่คีย์บอร์ด shortcut นะครับ เป็นคีย์ลัดของเรานะครับ อันนี้ก็ตามแต่เราจะปรับแต่งนะครับ General ก็จะมีเปิดปิด Overlay นะครับ แล้วก็มี กดปุ่มกดพูด แล้วก็การโชว์สถานะ FPS นะครับ ว่าให้เปิดหรือปิด Capture เป็นการเซฟรูปภาพตามใจเรา การกดอัดวิดีโอ นะครับเซฟ5ทีหลังสุด แล้วก็เปิดปิด การอัด ไม่มีการหยุดหรือ pause ระหว่างการอัดนะครับ ไม่มี pause หรือ resume ระหว่างการอัดวิดีโอเกมนะครับ มาดูที่ broadcast นะครับ broadcast ก็จะมีเปิดปิด broadcast แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็น pause กับ resume ก็คือพักกับเล่นกับฉายต่อนะครับ แล้วก็มาที่กล้องครับ เปิดปิดระหว่างเรา stream เกมอยู่กับไปปรับแต่งอย่างรวดเร็วผ่าน broadcast นะครับ เอ้ยปรับแต่งอย่างรวดเร็วนะครับ ปรับแต่ง overlay นะครับ ต่อไป recording เราไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ไฟล์เรา broadcast นะครับ ว่าให้เรา broadcast เกมเนี่ยผ่านจาก ID เราเนี่ย ไปที่ไหนครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ broadcast ผ่านไป recording ผ่านไป gallery gallery นี้ก็ถามตลอดนะครับ ว่าให้อัพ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 ไปเลยไหมอัพไปเลยไหมแต่ผมไม่อัพนะครับ อัพโหลดรูปไปเลยไหม การแจ้งเตือนนะครับ ก็ตามสบายเราก็เปิดไปตลอดเลยก็ได้ จะได้อัปเดตได้ตลอดเวลา การควบคุมส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ไปปรับตั้งมากพอดีครับพอดี ก็เรียบร้อย จบไปแล้วนะครับสำหรับ การที่ เราเนี่ยใช้เป็นการแนะนำชั่วคราวอย่างรวดเร็วนะครับโคตรรวดเร็วเลย ผมบอกไปนะผมใช้NVIDIA GeForce version 3.0น่าจะบอกไปแล้วนะไม่รู้ดิบอกสองรอบก็ดีไป จะได้ไปปรับแต่งกันนะครับ สองรอบกับสอง3.0 นะครับ ซึ่งก็โอเค เดี๋ยวก็อาจจะสุ่มรอรับเกม Shadow Warrior 2 อาจจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ จ้ะ โอเค พูดถึงตรงส่วนนี้ถามว่าเป็นโปรแกรมเนี่ยเขาดีไหมก็ซึ่งค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าบางโปรแกรมเนี่ยอาจจะ กินทรัพยากรของเรามาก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 เกินไป นะครับ ซึ่งผมขอยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ มันทำให้เกม Rainbow Six ผมเมาส์มันมีอาการไม่ smooth ก็คือ lag ตลอดช่วงเวลาในการเล่น ซึ่งหลังจากที่ผมปิดไป ผมก็สามารถใช้ตัวนี้อัดได้ เล่นเกมได้อย่างสนุกแล้วก็สามารถอัดไปได้ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งมาอยู่ถึงขนาดนี้แล้วก็ ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งซะนะ แล้วก็ต้องขอบคุณข่าวดีจากเว็บ Mobile Spec ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการแชร์เกมนะครับ แชร์วิดีโอเกมของทุกท่าน ไม่มีปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาด้านใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ